สวัสดีครับ วันนี้ครับพี่วุฒิครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ จะพาทุกๆคนมาเที่ยวถ้ำนะครับ ถ้ำแห่งนี้นะครับอยู่ที่วัดพระธาตุเจริญธรรมนะครับ หรือที่ชาวบ้านเขาจะเรียกกันว่าวัดถ้ำบ่อปลานะครับ แล้วพี่วุฒิก็พาทุกคนเดินขึ้นบันไดมานะครับ เดินขึ้นมายามเช้านี่จะไม่มีพระเลยครับ ไม่มีเจอใครนะครับ เขาจะเขียนป้ายตรงประตูว่าเปิดประตูแล้วช่วยปิดด้วยนะครับ แล้วเราก็เดินมาถึงหน้าถ้ำครับ มองอยู่ไกลๆนะครับ ก่อนถึงหน้าถ้ำก็จะมีพระให้เรามีกราบไหว้บูชาครับ ขอพรก่อนที่เราจะเข้าถ้ำนะครับ แล้วเราก็เดินลงบันไดมาฮะ แต่ก่อนที่เราจะเดินลงบันไดมาอย่าลืมยกคัทเอาท์นะ เขามีป้ายบอกนะครับ ยกคัทเอาท์ไฟในถ้ำนะครับ ให้สว่างนะครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมชำระหนี้สงฆ์ด้วยนะครับ เราก็เดินบันไดลงมาครับ ก็จะเจอฮะ ถ้ำแรกก็คือถ้ำคูหาพระครับ จะเจอพระพุทธรูปครับ ทรงปางมารวิชัยครับ เป็นพระพุทธรูปปั้นด้วยปูนนะครับ ลงรักปิดทองสวยงามอร่ามตาเลยครับ สวยครับ ลงไปครับ ก่อนเข้าถ้ำครับ ก็กราบขอพรขออภัยกับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ จะได้เดินเข้าไปราบรื่นเข้าไปท่องเที่ยวด้วยความสุข มีความสุขออกมานะครับ แล้วพี่วุฒิก็พาทุกคนครับ เดินเข้ามาเรื่อยๆครับ เดินเข้ามาฮะ ก็จะเห็นหินงอกหินย้อยครับ เต็มไปหมดครับ แต่ระหว่างทางฮะ ถ้ำคูหาพระนี่ก็จะมีพระอยู่ตามผนังถ้ำนะครับ ให้เรากราบไหว้ขอพรกันนะครับ นี่ฮะ ดูนี่ฮะ วิวก็ถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับ จะมีพระฮะที่เขาประดิษฐานอยู่ครับ ตามผนังถ้ำจะเห็นหินครับ หินย้อยลงมา หินย้อยยึกยือฮะ จะเป็นชั้นๆ จะเป็นม่านครับ สวยงามจริงๆเลยครับ ถ้ำนี้สวยมากๆนะครับ อยู่ที่อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับ ขับรถมาสบายๆชั่วโมงกว่าครับ มาเที่ยวถ้ำกันนะครับ ถ้ำนี้เป็นถ้ำเย็นครับ เป็นถ้ำเป็นนะครับ เป็นหินย้อยที่ยังเป็นอยู่นะครับ หินย้อยที่นี่ครับจะสวยครับ มีหลากหลายครับ มีหินผ้าม่าน มีหินหลอดกาแฟ หินมักกะโรนี หินสารพัดเลยครับ แล้วแต่จะ story ไปถิ่นไหนก็จะมีไกด์เขาจะเล่าให้ฟัง แต่ว่ามาที่นี่ครับ เราต้องเดินเข้ามาเองครับ ไม่น่ากลัวนะครับ เดินเข้ามาสบายๆครับ เดินชิวๆครับ เปิดไฟแล้วครับ ทางเดินเรียบๆนะครับ สวมาได้ครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เดินเข้ามาถ้ำนี้ไม่อบไม่ร้อนนะครับ ไม่เหมือนถ้ำเขาบินที่ราชบุรีนะครับ อันนั้นจะร้อนหน่อยอบหน่อย แต่ก็สวยครับ สวยมากเหมือนกัน ที่นี่ก็สวยฮะ สวยมากไม่แพ้กันนะครับ เพราะว่าที่นี่เป็นถ้ำเป็นครับ เราเดินเข้าไป อันนี้คือช่องรีดไขมันนะครับ คนอ้วนครับ อย่าบอกว่าอ้วนดีกว่า มันฟังแล้วมันเจ็บเนี่ย ก็คือคนที่สมบูรณ์ฮะ เดินเข้าช่องนี้ ถ้าน้ำหนักเกิน 100 กิโลคงจะเข้าช่องรีดไขมันไม่ได้ครับ เราก็เดินเข้ามาเรื่อยๆครับ ระหว่างทางเราก็ชมหินงอกหินย้อยครับ ระหว่างทางการเดินเข้าถ้ำนะครับ ระวังหัวนะครับ ถ้าเกิดว่าหัวเราไปรอดปลอดภัย แล้วก็มองซ้ายมองขวามองดูความงามของผนังถ้ำนะครับ อย่ามัวมองแต่พื้นครับ มองพื้นมองครั้งเดียวครับ มองไปไกลๆเลยสำรวจดูว่าโอเค เราเดินแล้วจะไม่สะดุดเราก็เดินก็ ผ่านสบายๆฮะหลังจากนั้นเราก็มองนู่นมองนี่ฮะมองข้างบนฮะมีให้เราชมหินงอกหินย้อยครับ เราก็เดินเข้ามาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถึง ห้องครับ ห้องนี้จะเป็นห้องใหญ่มากๆเลยเขาเรียกว่าคูหาท้องพระโรงครับ จะมีหินงอกหินย้อยครับ จะมีหินคล้ายๆ กับเจ้าแม่กวนอิมครับ จะมีหินคล้ายๆ กับฮกลกซิ่วครับ มันเป็นมุมมองของแต่ละคนที่มองนะครับ จริงๆ แล้วเรามองได้มากกว่านี้นะฮะแล้วแต่เราจะมองครับมองดูสวยครับ หินบางอันก็เป็นหินปะการังครับ หินปะการังก็มี หินยึกยือก็คือมันย่นๆเนี่ยหินพม่าเนี่ยหินพม่าหรือบางจุดนะครับ ลงมาเหมือนอย่างหัตถ์พระเจ้าครับ มีมือยื่นลงมาจากผนังถ้ำสวยงามอร่ามตาจริงๆเลยครับ นี่ครับ เราเดินเข้ามาแล้วเข้ามาเรื่อยๆครับ เป็นหินเป็นนะครับ หินเป็นหมายความว่าหินเขายังเกิดความย้อยลงมาโดยตลอดนะครับ หินงอกก็ยังงอกครับ ตรงไหนที่มันข้างบนมีหินย้อยลงมา ด้านล่างก็จะมีหินงอกขึ้นไปนะครับ ด้านล่างเราก็พยายามอย่าไปเหยียบเขานะครับ หินงอกหินย้อยเนี่ยเขาใช้เวลาการเจริญเติบโตครับ นานมากๆเลยนะครับหนึ่ง ความยาว1 นิ้วเนี่ยใช้เวลาเป็นทศวรรษครับเป็น10 10 ปีนะครับ ส่วนหินงอกขึ้นมาเนี่ยยิ่งช้าขึ้นมาอีกนะครับ ฉะนั้นครับเรามาเที่ยวถ้ำนะครับ อย่าไปแตะไปต้องหินเขานะครับ เพราะว่ามือเรานี้จะมีไขมันนะครับ เราไปแตะไปต้องบริเวณปลายที่มีน้ำหยดลงมาเนี่ยหินเขาจะตายหินก็จะไม่เกิดนะครับ ลูกหลานต่อไปภายภาคหน้าก็จะไม่ได้เห็นนะครับ ไปเที่ยวถ้ำครับ มองแต่ตาครับมือจะต้องครับของก็จะเสียด้านนี้ก็คือถ้ำท้องพระโรงครับ ดูสิครับ มีเหมือนอย่างเป็นน้ำตกครับ เหมือนอย่างสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครับ สวยงามอร่ามตาจริงๆเลยครับ หินงอกหินย้อยครับ ด้านบนเพดานเขาจะเรียกว่าหินย้อยนะครับ หินงอกกับหินย้อยเนี่ยมันจะเป็นของคู่กันนะครับ ถ้าข้างบนมีหินย้อยหยดลงมาด้านล่างก็จะต้องมีหินงอกขึ้นมานะครับ ถ้าเราไม่ไปเหยียบเขานะครับ หินงอกหินย้อยก็จะมาเจอกันกลางผนังถ้ำนะครับ กลายเป็นเสาครับ กลายเป็นเสาค้ำถ้ำให้ดูความแข็งแกร่งแข็งแรง มั่นคงครับ อันนี้ก็คือนี่ครับสวยไหมครับ เหมือนอย่างเป็นธารน้ำตกอโนดาตนะครับ เหล่ากินรีก็อาจจะมาลงมาว่ายน้ำแถวนี้ก็ได้นะครับ แต่ในถ้ำนี้เย็นครับ เย็นสบายสบายชิลๆครับ เข้ามาแล้วฮะดูแล้วไม่ร้อนครับ สบายหูสบายตาครับ เดินเข้ามาฮะ ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ ปลอดภัยนะครับ เราคิดดีทำดีครับ เราไม่ต้องกลัวภยันอันตรายใดๆ ภายในถ้ำแห่งนี้นะครับ เขาเปิดไฟสว่างครับ แล้วมีทางเดินที่เรียบง่ายครับ เดินสบายๆ ครับ จึงแนะนำครับ สวครับ ให้ลูกหลานพามานะครับ ที่ถ้ำปลาแห่งนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอแก่งคอยนะครับ ขับเข้ามาทางตัวอำเภอผ่านตลาด แล้วก็ข้ามสะพานอดิเรกสารนะครับ วิ่งมาอีกประมาณ 8 กิโลครับ ตั้ง GPS มาเลยครับ ว่ามาที่ถ้ำบ่อปลานะครับ แล้วเราจะเจอฮะ ถ้ำที่สวยงามเดินง่ายๆ ครับ เดินง่ายๆ ครับ ไม่เหนื่อยครับ ออกมาจากถ้ำแล้วก็ไม่ร้อนครับ เพราะว่าที่นี่เป็นถ้ำเป็นนะครับ คำว่าถ้ำเป็นกับถ้ำตายครับ บางคนยังไม่เข้าใจครับ ถ้ำเป็นหมายความว่าเขาจะมีหินงอกหินย้อยเกิดขึ้นมานะครับ แต่ส่วนถ้ำตายที่เราเดินเข้าไปตามถ้ำต่างๆ ที่บริเวณปลายหินมันจะแห้งสนิทเลย ไม่มีน้ำหยดลงมา ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนนะครับ ฤดูฝนก็ไม่มีน้ำหยด อันนั้นคือถ้ำตายครับ เขาจะไม่งอกแล้วนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิย่านนั้นมันจะแห้งแล้งครับ หินจะไม่เกิดนะครับ แต่ณถ้ำแห่งนี้นะครับ ถ้ำบ่อปลานะครับ อันนี้หินก็ยังเกิดครับ เดินเข้าไปครับ ผนังถ้ำจะชุ่มฉ่ำครับ มีหยดลงมาโดยตลอดเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ แล้วพี่วุฒิก็เหมือนเดิมครับ จะเอาธรรมชาติ เอาวัดวาอารามสวยๆ มาฝากทุกๆ คนที่อยู่ทางบ้านนะครับ จะได้ดูได้ชมกันนะครับ เพลินๆ สบายใจครับ บางทีนะครับ พี่วุฒิก็ดูของตัวเองครับ ดูไปฟังไปเรื่อยๆ ฟังไปเรื่อยๆ ดู เราก็เล่าไปเรื่อยๆ หลับแล้วครับ หลับจริงๆ ดูแล้วก็หลับสบายๆ ชิลๆ นะครับ ทุกคนรู้หรือไม่ครับว่าหินงอกหินย้อยนี่มันเกิดได้ยังไงครับ เวลาฝนตกลงมานะครับ จากฟากฟ้านะครับ น้ำฝนครับ เมื่อตกลงมาแล้วก็จะเจอกับก๊าซครับ คาร์บอนไดออกไซด์ครับ น้ำกับคาร์บอนไดออกไซด์ผสมกันก็จะได้เป็นกรดคาร์บอนิกนะครับ กรดคาร์บอนิกอันนี้มันก็จะไหลลงที่พื้นนะครับ ไหลลงที่พื้น ไหลลงไปที่ภูเขาหินปูนครับ แล้วก็ไหลไปตามรอยแตกรอยแยกครับ ลงไปที่ผนังถ้ำนะครับ ภูเขาหินปูนนี้ก็จะมีแร่แคนไซต์ครับ หรือว่าแร่แคนไซต์คาร์บอนิกนะครับ หรือเรียกง่ายๆ ว่าตะกอนหินปูนนะครับ ตะกอนหินปูนนี้ก็ไหลลงไปที่ผนังถ้ำ รอยแยกรอยแตกของผนังถ้ำนะครับ แต่เมื่อไหลลงไปแล้ว เมื่อน้ำแห้งลงครับ ก็จะเหลือแต่ตะกอนครับ ตะกอนก็จะมีลักษณะแข็งครับ จับตัวกันแน่นครับ เป็นเหมือนลักษณะกรวยฮะ จากผนังถ้ำเป็นกรวยยื่นลงมานะครับ ด้วยระยะเวลาอันยาวนานมากๆ จากกรวยเล็กๆ มาก็เป็นใหญ่ยื่นลงมา ยื่นลงมาเรื่อยๆ ครับ กลายเป็นหินย้อยนะครับ ที่เราเห็นหินย้อยแท่งใหญ่ๆ ยาวๆ นั้น นั่นใช้เวลาหลายร้อยปีนะครับ ภายในผนังถ้ำนี้ครับ ถึงจะเกิดขึ้นมาได้นะครับ เราอย่าไปจับ อย่าไปต้องของเขานะครับ ดูแต่ตานะฮะ บอกใครๆ ครับ เข้าไปเที่ยวถ้ำครับ เราเห็นจุดหินงอกหินย้อยครับ อย่าไปจับครับ แล้วนี่ก็คือค้างคาวภายในถ้ำครับ ค้างคาวเยอะแยะไปหมดเลยครับ ส่งเสียงครับ อันนี้พี่วุฒิปิดเสียงนะครับ อย่าไปยืนข้างล่างและอย่า มองค้างคาวอย่าอ้าปากนะครับ เดี๋ยวขี้ค้างคาวจะเข้าปากนะครับ ขอบอกนะครับ อันนี้คือค้างคาวเยอะแยะไปหมดนะครับที่ถ้ำแห่งนี้นะครับ สวยงามครับ เดินสบายๆ ชิลๆ ครับ อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒินะครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ แล้วพี่วุฒิเหมือนเดิมครับ จะเอาภาพดีๆ มาฝากทุกคนครับ วันนี้อยู่ที่ถ้ำบ่อปลาครับ อยู่ที่แก่งคอยครับ สระบุรีครับ พี่วุฒิจะไปนครนายกต่อนะครับ ทริปนครนายก ทริปน้ำตกที่นี่สวยงามมากๆ เลยครับ ติดตามพี่วุฒินะครับ เดี๋ยวจะเอาธรรมชาติเอาสวยๆ ครับ น้ำตกงามๆ วัดสวยๆ ยังมีอีกเยอะครับ ไปถ้ำพญานาคครับ ไปอีกหลายแห่งครับ อันนี้เป็นแค่เริ่มต้นครับ มาที่สระบุรีก่อน เดี๋ยวจะวกมาที่อำเภอบ้านนา แล้วจะไปออกนครนายก ไปเขาใหญ่ครับ ไปหลายจุดครับ ก็พี่วุฒิก็เอาถ้ำบ่อปลามาให้ชมก่อนนะครับ สวัสดีครับผม